สวัสดีค่ะท่านผู้ชม การโจมตีโดรนที่คุณทักษิณซื้อบริจาคกองทัพนะคะ จะมีคนอยู่หลายกลุ่มพอควรนะคะก็เป็นพวกกลุ่มที่ ไม่ คือจะว่าไม่หวังดีต่อประเทศชาติก็ไม่ใช่นะดิฉันถือว่าแม้แต่โจรมันก็หวังดีต่อประเทศชาตินะ คนปัญญาอ่อนก็หวังดีกับประเทศชาตินะ แต่มันเป็นคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเหมือนไม่มีดีนักแต่พยายามที่จะอวดดีเกินสิ่งที่ตัวเองมีดีนะคะ หรือพวกที่อยากอวดรู้โชว์ศักยภาพ รวมทั้งไอ้พวกที่โจมตี พรรคเพื่อไทยหรือครอบครัวชินวัตรนะครับ มันจะต้องมีเรื่อง มาเบี่ยงเบนประเด็นปัญหาบ้านเมืองเราเนี่ยมัน อาการหนัก ประเทศเกิดศึกนะฮะ ความจริงก็คือสงครามล่ะแต่มันเป็นสงครามที่ยังไม่ประกาศรุนแรงนะฮะ แต่ว่า มีกระบวนการที่มาสั่งห้ามไม่ให้นายกทำงานนะ และมีกระบวนการซึ่งคนทำงาน แต่มันมีไอ้พวกคนไม่ทำงานและไม่มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย ต้องออกมาขวางมาป่วนคนที่เขาทำงาน อย่างเช่นยกตัวอย่างที่ เกิดศึกใหม่ๆที่จังหวัดอุบลศรีสะเกษอะไรประมาณนี้นะคะ อดีตนายกทักษิณเนี่ยลงไปเยี่ยมนะคะเป็นวันเกิดท่านด้วยท่านก็ บริจาคเงินส่วนตัวต่างคือคนเรานะคะมันผ่านอะไรมาเยอะมันจะรู้เลยนะคะ ลักษณะคนทิ้งบ้านทิ้งเมืองมันก็น้องๆบ้านแตกสลายขาดนี่แหละต้องไปหาที่ซุกหัวนอนอยู่กับผู้คนเยอะจะอยู่ยังไงจะกินยังไงเงินทองใช้เป็นยังไงแบบไหนปกติอยู่บ้านตัวเองเงินทองมันก็ไม่พอใช้อยู่ละคนไทยนะ มันก็ยังมีคนมาด่ามาว่ามาโจมตีนะ <laughs> นายกจะออกไปเยี่ยมน้ำท่วมก็จะมีคนว่าแม้แต่กระทั่งนายกไปเยี่ยมศูนย์อพยพมันก็จะมีคนว่าคนโจมตี ลูกอีช่างตีนี่ยังอายไปเลยนะคะ แล้วตอนนี้มันเป็นกระแสข่าวนะคะดิฉันจะหาจังหวะแยกเป็นประเด็นที่ วิพากษ์แบบสร้างสรรค์แบบที่ไม่ใส่อารมณ์แบบมีสาระนะคะก็ต้องทำใจอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน ว่าจะเป็นในเรื่องข่าวลือนายกลาออกแล้ว นายกไม่รอดโดนเก็บแน่ ทักษิณไม่รอดได้กลับเข้าไปเข้าคุกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะแปะภาพไปอันหนึ่งมันจะมีข่าวที่นายกไปร่วมงานบางอย่างกับองค์พระเทพ ก็จะมีคนตัดต่อภาพซึ่งมันมองดูไปแล้วแล้วก็มาโอ้โหโจมตีด่ากันในโซเชียล โพสต์ตรงไหนมาโดยเฉพาะไอ้กลุ่มที่โพสต์กลุ่มที่แชร์กลุ่มที่สร้างประเด็นโจมตีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนซึ่งจงเกลียดจงชัง พรรคเพื่อไทยหรือครอบครัวชินวัตรนะทำตัวเหิมเกริมเทียบเจ้าอะไรประมาณนี้ทั้งที่ต้นภาพจริงๆเนี่ยมันจะเป็น ที่เก้าอี้แถวหลัง คือองค์พระเทพนั่งข้างหน้าก็มาโจมตีกันนะคะว่าทำตัวเสมอท่านมันใหญ่มันเหิมเกริมดูนั่งเก้าอี้เทียบกับเท่ากับองค์พระเทพแล้วก็ด่าแล้วก็โจมตีแล้วก็ด่าหยาบคายเสียหาย สิ่งนี้นะคะเกิดขึ้นในคนหลายกลุ่ม พวกที่จงเกลียดจงชังพรรคเพื่อไทยมากจงเกลียดจงชังชินวัตรมาก พวกที่สูญเสียอำนาจ พวกที่สูญเสียผลประโยชน์จากธุรกิจเทาธุรกิจมืดหรือธุรกิจอะไรก็ตามที่พรรคเพื่อไทยมาบริหาร รวมทั้งพรรคการเมืองคู่แข่ง มันจะเป็นแบบนี้อยู่นะคะการสะท้อนให้เห็นว่าและยิ่งในเฉพาะที่บ้านเมืองต้องการความสามัคคี แล้วเกิดศึกสงครามนะคะตั้งศึกสงครามเขมรนี่ไม่ใช่ย่อยนะคะ รู้ไหมคะว่าเขมรเนี่ยมันเตรียมรบกับไทยนี่มาเป็นปี นะเดี๋ยวเราเรียนจะหาเวลาคุยสักมุมหนึ่งอยู่นะคะในเรื่องของฮุนเซนนี่เตรียมนะคะ เตรียมที่จะปลดเตรียมที่จะขจัดรัฐบาลแพทองธารให้ได้ เตรียมแม้กระทั่งที่จะมีการคือเขาเคยเกิดกรณีปี 2554 และตอนนั้นรบแล้วเขาได้เปรียบนะฮะแล้วก็เกิดการย่ามใจ มีการสั่งอาวุธมาเยอะด้วยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในคลิปอื่นวันนี้เรียนอยากจะคุยเรื่องโดรนนะคะโดรนทักษิณซื้อให้กองทัพและถูกโจมตีว่าอันตราย ต่อทหาร นะคะมันก็มีอยู่ 2-3 กลุ่มแต่ขออนุญาตยกอันเดียวนั่นก็คือ ต้นเรื่องมันขึ้นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม นายกทักษิณเนี่ยท่านก็มีความประสงค์จะบริจาคเงินให้กองทัพคือเป็นการช่วยทหารนะคะก็รู้ว่างบประมาณบางทีงบประมาณเนี่ยมันจะมีการใช้ของมัน ว่างบใช้เพื่ออะไรเท่าไหร่อันนี้ระบบราชการมันเป็นแบบนี้ทุกกระทรวงค่ะ งบนี้มีเท่านี้เท่านี้ต้องใช้ตามงบประมาณตามกรอบตามโครงการเป็นโครงการโครงการไป เพราะฉะนั้นงบบางทีที่จะใช้กันแบบ นอกเหนือจากระเบียบราชการน่ะมันไม่มีคนเรามันก็รู้นะฮะ นอกเหนือจากระเบียบราชการมันไม่มีแต่ละงบนี่มันต้องใช้ตามระเบียบ เพราะฉะนั้นในสภาวะแบบนี้นะฮะ <coughs> อดีตนายกทักษิณท่านก็เลยประสงค์จะบริจาคเงิน ให้นะคะกองทัพ ก็เป็นเงินไม่เยอะหรอกค่ะเหมือนการช่วยเหลือคนทำงานนั่นแหละค่ะให้ได้มีความสุขสบายให้ได้มีความปลอดภัย นะพอจะไปบริจาคแล้วกองทัพก็ไม่ค่อยสะดวกอันนี้คือสตอรี่นะฮะก็เลยขอให้เป็นของ ท้ายที่สุดอดีตนายกทักษิณก็ซื้อโดรนมาบริจาค ถ้าใครอ่านก็จะได้เจอ โดรน10 ลำนะคะมูลค่าประมาณ3 ล้าน อันนี้คือที่เปิดเผยนะคะ ทันทีที่มีข่าว ทันทีที่ภาพนายกทักษิณบริจาคโดรนเนี่ยถูกเผยแผ่ออกไป ก็จะมีการนะคะลูกอีช่างติลูก ไอ้พวกที่ชอบวิจารณ์ที่เป็นประเด็นดังหน่อยนะคะ ก็คือคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะ โพสต์วิจารณ์ในฐานะของตำแหน่งประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะคะ ก็โพสต์ทำนองว่าโดรนที่คุณทักษิณ ซื้อมอบให้กองทัพบกน่ะเป็นโดรน DJI จากประเทศจีนอีกแล้วนะครับ ถ้าใช้ในชายแดนนี่อันตรายมาก เพราะฝั่งกัมพูชามีโดรน locator ดักพิกัดผู้บังคับรีโมทได้ ทหารผู้ใช้ชีวิตจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ นะคะ คือเขาบอกว่าโดรนที่คุณทักษิณมอบเนี่ยเป็นอันตรายต่อทหาร นี่คือพาดข่าวแบบนี้นะคะสื่อหลัก ก็พาดแล้วก็ลงไปใน YouTube ไอ้ใต้โพสต์ก็จะมีไอ้พวกต่อต้านทักษิณพวกตรงข้ามนะมันละเลงกันแบบ สนุกปากสนุกมือเลยล่ะค่ะ เหมือนที่ดิฉันบอกว่า โลกความจริงต้องมีอยู่ การใส่ร้ายป้ายสี ไม่หรือว่าการให้ข้อมูลเท็จไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม เจตนาดีหรือเจตนาร้ายก็ตาม มันไม่ใช่สิ่งดีค่ะ ก็เลยไปติดตามดูนะคะ อดีตนายกทักษิณนี่เขาก็ไม่ใช่คนโง่นะเป็นคนรวยที่ฉลาด แล้วก็มีประสบการณ์ และก็มีความรู้ในด้านเทคโนโลยีดีด้วย นะก็อยากจะรู้ข้อเท็จจริงเหมือนกัน ก็ไปติดตาม มันมีคนบิดเบือนจากข้อเท็จจริง ที่มาก็คือเดิมทีแรกเนี่ย อดีตนายกทักษิณนี่เจตนาจะมอบเงินสดให้แก่กองทัพภาคที่2นะเพื่อเอาเงินสดไปจับจ่ายใช้สอยหากเป็นระเบียบราชการเนี่ยมันนาน นะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือพูดง่ายมันอยากใช้ด่วนนะคะ เหมือนกับบางทีเราอยากซื้อของนะคะ ถ้าหากเราอยากได้ไวก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าซื้อตามกระบวนระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างราชการมันนาน ต้องมีการบันทึกนะเงินนี้ได้มาจากไหนบันทึกจากผู้มีอำนาจทำการจัดซื้อจัดจ้างมีผู้ตรวจรับคือพูดง่ายๆว่ามันไม่ทันกินในสถานการณ์นี้นะ ก็เนื่องจากเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรเร่งด่วน ถ้าหากว่ากองทัพนี่จะดำเนินการเอาเงินที่คุณทักษิณบริจาคเนี่ยไปซื้อเองนะคะ ตามระเบียบราชการเนี่ยมันก็จะทำให้เสียเวลาไป จึงเห็นว่าเดี๋ยวจะประสานจัดหาโดรนนะคะเป็นโดรนที่กองทัพเนี่ยเลือกเอาสเปคที่กองทัพชอบ รุ่นที่กองทัพชอบ สเปคที่กองทัพชอบ และเป็นในเรื่องความลับของกองทัพ ที่ใครจะไม่รู้เลยค่ะว่าโดรนที่สั่งมาตัวนี้เนี่ย เป็นโดรนแบบไหน มีสเปคหรือมี ไอ การใช้ยังไง นะมีรายละเอียดยังไงไม่มีคนรู้เลย แม้แต่คนซื้อข้อมูลเกี่ยวกับโดรนเนี่ยเป็นเรื่องความลับของทางกองทัพ กองทัพจะเป็นคนเลือกรุ่นโดรน คนนอกหมายถึงคนที่ไม่ได้อยู่ในกองทัพนะ จะไม่มีทางรู้เลยว่าโดรนตัวนี้เนี่ยชื่อโดรนอะไรรุ่นไหน แม้แต่คนที่ไปซื้อก็จะไม่รู้ มันเป็นแนวทางของกองทัพที่เขาทำกัน ไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นรุ่นใดเป๊ะๆรายละเอียดของโดรนเป็นแบบไหนก็จะไม่มีคนรู้ คนรู้ก็คือกองทัพที่เขาดำเนินการประสานเท่านั้นเอง คนซื้อ ที่เป็นคนนอกกองทัพนี่ยังไม่ทราบเลยว่าเป็นโดรนรุ่นไหนสเปคไหนนะคะ กองทัพเขาทราบดีถึงขอบเขตและข้อจำกัดของโดรนแต่ละประเภท และก็มีมาตรการเขารู้ด้วยกับว่าโดรนที่เขมรใช้เป็นแบบไหน ต้องยังไงแบบไหนเขารู้มากกว่าพวกคุณคนเดียวก็แล้วกันกับไอ้คนที่มาอวดรู้ทั้งหลายเนี่ย นะเขามีแผนการที่จะเตรียมในเรื่องของการรองรับ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามนะที่นี้ก็คือเขมรนี่แหละค่ะตรวจจับไว้เรียบร้อยแล้ว นะเพราะฉะนั้นการที่คุณปานเทพออกมาพูดในทำนองว่าโดรนแบบนี้มันมาจากจีน เขมรมันมีแบบที่จะแบบยังไงแบบไหนนะคะถ้าเอามานี่ ทหารที่ใช้เนี่ยเป็นอันตรายถึงชีวิตเนี่ยคือทำเป็นรู้คนเราเนี่ย มันรู้ว่าอะไรควรไม่ควรคนหนึ่งเนี่ยมันไม่เก่งไปทุกเรื่องหรอกค่ะ หรือถ้าคุณจะไปเก่งกว่ากองทัพได้ยังไง นะมีคนมาบริจาคข้าวของสิ่งของให้ใช้แต่มันไม่ดีเหรอคะ แล้วมันต้องมาโจมตีคนที่เขามีน้ำใจ หรือมีความเสียสละนะแล้วคุณปานเทพคือใคร อาจจะเคยโจมตีกรณีคุณกันนะคือคุณกันเขาก็ ทำดีกับกองทัพนะคะไม่ว่าจะการบริจาคยางรถยนต์หรือทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้ แม้แต่การซื้อโดรนไปซึ่งการซื้อโดรนไปบริจาคของคุณกันเนี่ยมันก็พอเข้าใจกันอยู่ว่า จะเอาไปใช้ประโยชน์ในภารกิจกองทัพนะมันไม่ได้ แต่กรณีของคุณกันนะคะกับ ของอดีตนายกทักษิณมันต่างกัน คือรุ่นที่ในชุดที่ของคุณทักษิณเนี่ย ไปซื้อหรือบริจาคกองทัพเนี่ยมันเป็นการประสานกับทางกองทัพ และกองทัพก็เป็นคนเลือกรุ่น เลือกรุ่นเลือกสเปค ไม่ใช่ซื้อจากท้องตลาดและเอาไปมอบบริจาคให้เหมือนบริจาคเสื้อผ้าอาหารการกินมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ มันมีการประสานงานกันว่าจะมีเงินทุนเอาไปให้กองทัพใช้ นะ แค่นั้นเองนะคะซึ่งกองทัพเขาก็ได้เลือกรุ่น เลือกสเปค เลือกคุณสมบัติ ขอบเขตในการ ที่จะเอามาใช้นะซึ่งไม่มีใครรู้เลยนะคะแล้วคนนอกมันจะมารู้ได้ยังไง ขนาดคนซื้อก็ยังไม่รู้ ประเด็นมันคือว่าเรื่องแบบนี้สังคมนะคะคนทำดีนะคะ ออกมาด่ามาว่ามาโจมตีมาด้อยค่า เหมือนกับกรณีที่ท่านอดีตนายกทักษิณไปเยี่ยมผู้ลี้ภัยในค่ายอพยพเนี่ย คือคนเราถ้ารู้จักคิดนะคะ มันจะคิดว่านี่คือ อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นี่คือผู้สูงวัยอายุ 70 กว่าปี คนอายุ 70 กว่าปีนะคะ เขาเดินทางไปในพื้นที่ไปเยี่ยมไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน มันก็เอามาประเด็นโจมตีกัน ไอ้พวกที่มือไม่ทายออกเท้าราน้ำ หรือพวกอวดดี แต่ไม่มีดีอวด หลายคนนะคะ ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยก็ได้ค่ะ เราคุยกันในฐานะคอการเมืองที่รักในความถูกต้องเป็นธรรม และมีสำนึกดีค่ะ อย่างเช่น ดรธนพรคุณธนพรนะคะที่ออกมาวิจารณ์เหยงเหยงเหยงสั่งสอนรัฐบาลเหยงเหยงเหยงรายวัน ถามว่าคุณประสบความสำเร็จอะไรในทางการเมือง หลายปีก่อนตั้งพรรคขึ้นมา ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย ผ่านไปหลายปีจนต้องปิดพรรคลงไป แล้วมีพูดมีวิจารณ์มีฟันธงแต่ละอันเนี่ยมันใช้ได้ที่ไหน ป่านนั้นก็ไม่สำเนียกตัวเองนะว่าตัวเองมีเก่งขนาดไหน มีบารมีขนาดไหน นะมีความรู้ความสามารถความเข้าใจขนาดไหนบังอาจมาสั่งสอนคนอื่นมาด้อยค่าคนอื่น นะคนเราโง่ ในเรื่องไหนมันต้องสำเนียกว่าตัวเองรู้โง่ค่ะไม่ใช่ทุกคนจะรู้ไปทุกเรื่อง นะทำธุรกิจล้มเหลวนะเป็นหนี้สิน10 ล้าน100 ล้าน เปิดร้านอาหาร10 ครั้งเจ๊งทั้ง10 ครั้ง คุณยังจะกล้าไปเป็นกูรูสอนคนที่เขาจะมาเปิดธุรกิจอาหารอยู่เหรอคะ เนี่ยแหละค่ะมันเป็นเรื่องอะไรที่น่าสมเพชนะในสังคม สำหรับคนบางกลุ่ม นะคะเอาเราก็รู้เข้าใจเรื่องโดรนเพียงเท่านี้ก่อน กรณีเขากระโดงนี้คนเกี่ยวข้องไม่จบนะคะยังมีเรื่องที่ควรคุยอีกหลายประเด็นเลย แต่ดิฉันเนี่ยถือว่าตัวเองพูดเรื่องเขากระโดงมาเป็น3คลิป4คลิปแล้ว แม้แต่เราบรรยายเรื่องเขากระโดงเรายังเบื่อ แต่มันมีกลุ่มคนที่จะเสียหายสูญเสียธุรกิจ มูลค่าหลายพันล้านนี่มันไม่ยอมง่ายๆนะงานนี้จะพ่วงกันไปหลายอย่าง แต่ที่แน่ๆตอนนี้มันมีกลุ่มที่ ต้องการที่จะขจัดแพทองธารให้ได้ โดยอาศัยที่ตัวเอง ค่อนข้าง มีอะไรบางอย่างกับองค์กรอิสระ นะคะบางองค์กร นะคะ คือพูดง่ายๆว่าต้องการขจัดนายกชื่อแพทองธาร และตอนนี้นะคะมีพรายกระซิบด้วยนะคะว่าพรรคร่วมกับอาศัยบารมีของมือ พลังลี้ลับบางคน ขออนุญาตใช้คำว่าพลังลี้ลับบางคน เป็นหน้าที่มองไม่เห็นเป็นมือที่มองไม่เห็นนะคะพยายามที่จะล็อบบี้ ให้พรรครวมไทยสร้างชาติ ถอนตัวในการถ้าแพทองธารถูกโหวตให้หมดสภาพนายกแล้วจะมีการเลือกนายกใหม่ ซึ่งแคนดิเดตที่จะเลือกต่อไปก็จะเป็นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยคืออาจารย์ชัยเกษม กับแคนดิเดตที่ชื่ออนุทิน โดยวางแผนไว้ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็จะร่วมกับพรรคส้ม นะและจะพยายามดึงรวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล งานนี้นะคะถ้ามีอำนาจ เขาก็จะคิดว่าเขาสามารถที่จะล้มกระดานในเรื่องคดี ฮั้วสว คดีต่างๆที่ DSI กำลังรุกคืบ นะคะแล้วก็ ที่เรื่องใหญ่มากเลยก็คือเขากระโดงฮั้วสว คดีต่างๆที่ DSI เล่น เพราะฉะนั้นการมีอำนาจจึงเป็นเรื่องสำคัญการล้มกระดานรัฐบาลชุดนี้จึงเป็นเรื่องที่เขาต้องการให้เกิดและพยายาม จะสำเร็จหรือไม่ยังไงค่อยติดตาม มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยหรือท้อขนาดไหน หายเหนื่อยหายท้อก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ ยืนหยัดเท่าที่เราจะพอมีพลัง นะ เพราะถ้าหากว่าเราปล่อยให้ความอยุติธรรมอำนาจมืดหรือไอ้พวกที่ถ่วงความเจริญนะ ไอ้พวกที่ไม่ทำงานนะคะการเมืองน้ำเน่า ผลประโยชน์ ตัวเองและพวกพ้องเป็นใหญ่ มาบริหารประเทศนะ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยยังตระหนักไม่พอ ใครเป็นอะไรก็ช่างขอแต่ตัวเองและพวกพ้องล่ำซำมีอำนาจเขาไม่สนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เกมของอำนาจนี่เป็นเรื่องที่ คนที่ กล้าที่จะแลกแม้แต่หายนะของบ้านเมืองความเดือดร้อนของประชาชนเขาไม่สน นะจึงเป็นเรื่องของที่เราประชาชนตาดำๆนะที่ยังมีสำนึกสาธารณะและต้องการอยากจะเห็นอนาคตของประเทศชาติลูกหลาน มันก้าวเดินต่อไปอย่างมีอนาคตและความหวัง นะคะ ต้องร่วม ด้วยช่วยกันนะคะ ก็ค่อยหาประเด็นต่างๆมาคุยกันนะคะประเด็นวันนี้นะแม้จะเป็นเรื่องเหมือนไร้สาระแต่มันก็คือ มันก็คือภัยอันตรายที่ทำร้ายสังคมนะ กล้าที่จะทำทุกอย่างนะ แม้แต่ให้ประเทศไม่มีนายก เพื่อตัวเองได้ผลประโยชน์ แล้วก็ได้มีอำนาจมาบริหาร แล้วพอได้อำนาจบริหารนี่เคยบริหารให้มันเกิดผลดีต่อประเทศชาติและประชาชนไหม เขาไม่รู้ เขารู้แต่แค่ว่าตัวเองและพวกพ้องต้องมีอำนาจเพื่อผลประโยชน์ เราต้องช่วยกันนะท่านผู้ชม เท่าที่เราจะมีพลังพอช่วยได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ การกดไลค์จะทำให้เพิ่มเปิดค่าการมองเห็น เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราช่วยกันนะคะ ฝ่าให้มันไป ดิฉันเชื่อแน่ค่ะว่าถ้าหากว่าขจัดเรื่อง สว ฮั้ว ขจัดอำนาจมืดนะ จากวัฒนธรรมที่เขาวางกับดักไว้ อันตรายมากเลยนะ ในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่อง สว ฮั้วเนี่ย หนักมาก กินรวบทุกองค์กรอิสระ เราจะปล่อยให้คนไม่ดีมาปกครองหรือบริหารบ้านเมือง หรือมามีอิทธิพลในสังคมนี้ไม่ได้ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ